สวัสดีวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับบรรยากาศ อากาศครึ้มมีเมฆหลายในภาคอีสานเข้าสู่เทศกาลเข้าพรรษา และเป็นช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของพี่น้องเกษตรกรไปปลายฤดูกาล ปักดำข้าวแล้วไร่แล้วนาช่วงนี้ก็รอ อีกจักสองสามเดือนก็เป็นเทศกาลเก็บเกี่ยว ช่วงนี้วงการหมอลำก็เข้าสู่ฤดูกาลปิดวงพักวงกัน แต่ยังเห็นการออนทัวร์ในช่วงนี้ก็เป็นมินิคอนเสิร์ต หมอลำก็เริ่มเข้าผับเข้าบาร์ และมาเฮ็ดกลุ่มปิดกันเป็นส่วนหลาย แต่ที่เห็นตอนนี้มีบอยศิริชัย แอนอรดีไปเข้าผับกันที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา อยู่ที่คีตะกวีที่เป็นผับ โดยทั้งคู่ขึ้นเวทีร่วมกันเป็นมื้อที่สามต่อเนื่องมาจากงานกาชาดจังหวัดมหาสารคาม โดยค่ำคืนที่ผ่านมาใช้เวลาแสดงอยู่ประมาณสองชั่วโมง มีช่วงหนึ่งที่บอยศิริชัยตอบคำถามของ เอฟ ซี ที่ถามว่าการขึ้นเวที บอยศิริชัยก็เป็นหมอลำ แอนอรดีก็เป็นหมอลำ เป็นหยังขึ้นเวทีคือต้องจอบ คือต้องกอดจูบกัน โดยต่อบอยศิริชัยตอบคำถามว่า ก็แอนอรดีเป็นแฟนเป็นหยังสิกอดจูบบ่ได้ สำหรับบรรยากาศเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
เพจบอยศิริชัยนะครับหมอลำใจเกินร้อยครับผมวันนี้นะครับคอนเสิร์ต เอ บี นะครับคอนเสิร์ตแอนบอยที่ร้านคีตกวีดนตรีสี่ภาคนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ให้เฮ็ดหยังอีกกับฟ้อนสิ
จักเดียวว่าไม่เพื่อนไหนฟาดดิ
จะไม่ได้เฮ็ดมาทุกอย่างเนาะ
แม่นเลย อย่าเกี่ยวแห้งเด้อ นางเอกหมอลำมาท่านดีปานไหนหรอก พอท่านได้ทำพอท่านได้ดียี่สี
ผมสงสัย
อะไร
ไข่สามมือขึ้นเอาแล้ว
โอ๊ย โอ้ยปิดพัดลมฟังหนุนนะก่อน
ไม่ใช่หนูแน่นอนแหละอาจจะเป็นนี่แหละนี่สองคนนี่นี่
พัดมาจากทางโพด
ชุดมีงานทุกวันนี้ไม่รู้จักซักเลย
เออ
สีส้มเพิ่งมาใส่วันนี้
แม่นแล้ว
ไม่แต่ว่าพัดลมมันมาจากทุกที่นะ บางทีมันก็กลิ่นมันอาจจะไม่ได้อยู่บนเวทีก็ได้นะมันอาจจะมาจาก
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจัดการให้ค่ะ
นอกจากนอกจากเป็นพระเอกหมอลำเนี่ยดังยังดีอีกด้วยเนี่ยหอดใส่หรอ เออคุ้มค่าหลายเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ย
พี่รู้แล้ว
อะไร
รู้แล้วว่ามาจากไหน
ไหน
ไม่พูดดีกว่า
เนี่ยของเจ้า
โอ้ยในน้ำของ เชื่อว่าทุกคนทุกท่านต้องการความรักที่ดี
ถูกต้องครับ
ต้องการมิตรภาพที่ดีนะฮะ
อ่าฮะ
หอมอีก เรื่องหอมนี่ก็เหมือนกันจริงๆแล้ว ผมไปเจอในคอมเมนต์หลายอย่างแต่ก็พยายามมองผ่านบอกว่า คือ ผมเป็นหมอลำแอนเป็นหมอลำแต่ทำไมหอมกันบนเวทีหอมแล้วจะทำไมครับผมหอมแฟนผมไม่ได้หอมคนอื่น
อ๋อ
ครับ
จริงๆแล้วเราก็อายุปูนนี้แล้วเนาะ
อ่าฮะ ใช่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว สีบอกว่าจังไหน
บอส
ผู้เฒ่า
มันกะสมมาพาควร
เออ
ที่สิเออสร้างที่สิมีครอบครัวที่สิมีแฟนมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเราบรรลุนิติภาวะแล้วซึ่งหนูก็จะพูดกับพี่บอยเสมอและหนูก็ยังเชื่อว่า
เออ
เด็กแล้วก็เยาวชนทุกวันนี้มี วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างดีนะคะเขาจะพิจารณาของเขาเองว่าเขาควรที่จะทำหรือไม่ทำอะไรตาม
ครับผม
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่การแสดงออกถึงความรัก
ใช
ใช่แล้ว
ทุกคน
่
ครับผม
ต้องการความรักที่ดีหมดครับทำทุกอย่างด้วยความจริงใจ ทุกคนก็ต้องการความจริงใจเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับก็อยากให้ทุกคนแบบรักพวกเราแบบนี้
ครับ
อย่าทิ้งกันนะครับ อย่าทิ้งบอยครับแอนนะครับ
อย่าทิ้งเด้อ อย่าทิ้งเด้อหักกันแพ้กันแบบนี้นะครับ
แล้วหนูก็ยังเชื่อว่าทุกๆคนที่มาในวันนี้อยากจะเห็นภาพเหล่านี้อยากจะ อยากจะมีความสุขกับเราไปด้วยแล้วเราก็อยากจะมีความสุขกับทุกๆคนไปด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่แล้วครับ ถูกต้องครับผม
แล้วก็ถือว่าอยากจะให้ทุกๆคนช่วยผลักดันแล้วก็สนับสนุนนะคะ
ถูกต้อง
คือเราสองคนเราเจอเจอปัญหาเจอดราม่าเยอะจริงๆแต่ บางทีมันก็มีมุมที่อ่อนแอแล้วก็ท้อแท้บ้างเป็นเรื่องธรรมดา
ถูกต้องนะครับ
แอบร้องไห้กันอยู่บ่อย แล้วก็หลายครั้งนะคะ ซึ่งเราก็ไม่มีใครรู้แต่เราจะให้กำลังใจกันอยู่สองคนเท่านั้นนะคะเพราะว่ามันไม่มีใครเข้าใจเรา
ขอบคุณนะครับ
น้อยมาก
โอเค เข้าใจตามนี้ครับ
ค่ะ
ยิ่งดราม่าเยอะเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะหอมกันเยอะขึ้นทุกที
ก็เป็นการตอบคอมเมนต์ของแฟนๆ เอฟ ซี ที่สงสัยเกี่ยวกับช่วงนี้เป็นการจิ้นเป็นการหอมเป็นการกอดกันบนเวทีเป็นส่วนใหญ่ ฉะนั้นคอนเทนต์ก็สิออกมาแนวเป็นคู่ฮักกัน แต่ก็ยังบ่ถิ่ม การโชว์ศิลปวัฒนธรรม เป็นต้นว่าการร้องเพลงคู่การฟ้อนเกี่ยวกัน ที่เป็นศิลปวัฒนธรรมของ หมอลำก็มีให้เบิ่ง กับผสมผสานกลมกลืนกันไปทั้งการเป็นคู่ฮัก เอาใจ เอฟ ซี ที่เป็น บ้านฮัก เอ แอนด์ บี ที่อยากเห็นการจิ้นกันการหอมกันการจีบกันบนเวทีและโชว์ศิลปะวัฒนธรรมไปนำใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ